คิงคุยข่าวครบจบรู้เรื่องครับ 3 มิถุนายน 65 มีเรื่องราวที่ทำเอาหนุ่มเยอรมันวัย 41 ปีช็อกตาค้างเลยครับ คือเขาเนี่ยก่อนหน้านี้มาอยู่เมืองไทย แล้วก็คบหาดูใจกับสาวไทยชื่อฟ้า คบหากันได้ 2 ปีเศษๆก็ไปมาหาสู่กันครับ เขาจะไปไปกลับกลับไทยเยอรมนีเนี่ย3 เดือนครั้ง 3 เดือนครั้ง จนกระทั่งโควิดระบาด เขาจะเดินทางกลับมาไทยเนี่ยก็ยากแล้ว แต่เจ้าตัวเนี่ยมีคอนโดอยู่ที่พัทยาชลบุรีนะครับ ในระหว่างที่โควิดระบาดอะเห็นใจฝ่ายหญิง กลัวว่าแฟนจะลำบากก็เลยให้มาอยู่ที่คอนโด พอโควิดผ่อนคลายมาตรการต่างๆ มันเบาขึ้นมันดีขึ้น ฝ่ายชายก็บินจากเยอรมนีกลับมาที่ไทยครับ ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์แฟนสาว ไปถึงคอนโดปรากฏตัวเองเซอร์ไพรส์กว่าเพราะว่าฝ่ายหญิงไม่อยู่ห้อง แล้วเจอแต่บ็อกเซอร์ผู้ชายที่วางเกลื่อนกลาดไม่ใช่ของเขาด้วยนะฮะ และเจอถุงยางมีทั้งแบบที่ยังไม่ใช้และที่น่าเจ็บใจคือแบบใช้แล้วก็ทิ้งเกลื่อนอยู่ในห้อง ไปดูเซฟฮะถูกงัด แหวน2วงแหวนทองหายไป เจ็บใจกว่านั้นบิ๊กไบค์ดูคาติสุดรักสุดหวงหายไปด้วยครับ เขาก็เลยพยายามติดต่อฝ่ายหญิงแต่ว่าติดต่อไม่ได้ ก็เลยไปแจ้งตำรวจสภ.เมืองพัทยาตำรวจก็เลยติดต่ออีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายติดต่อได้ฝ่ายหญิงเธอบอกว่าเธออยู่กาฬสินธุ์ตอนนี้ส่วนบิ๊กไบค์ดูคาติเนี่ยอยู่กับพี่ชายของเธอที่จันทบุรีเดี๋ยวเอามาคืน นัดหมายกันว่า1 มิถุนาจะเอามาคืน แต่ก็ยังไม่ได้ของคืนครับ หนุ่มเยอรมนีก็เลยบอกว่าอะถ้าอย่างนั้นให้รางวัล 10,000 สำหรับคนที่ให้เบาะแสจนกระทั่งทำให้เขาได้บิ๊กไบค์ดูคาติกลับคืนมา เพราะรักมากห่วงมาก ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยก็อยากให้กลับมาชี้แจง ถ้าหากว่ายังไม่ยอมมาก็คงต้องแจ้งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป บิ๊กเซอร์ไพรส์ของหนุ่มเยอรมันครับโอ้น่าสงสารจริงๆฮะเป็นกำลังใจให้ครับ